สวัสดีครับ เอฟซีครับ อยู่กับบ่าวหมูแล้วก็สาวหน่อยครับ เอฟซี มื้อนี้ออกมากรีดยางครับผม เบิ่งทะเลหมอกครับ ในป่ายาง เอฟซีเอ้ย ว่าแม่นอยู่เทิงภูเขาหรือว่าอยู่บนดอย เอฟซี อากาศเย็นครับ เย็นนำหมอกจ่อยๆ ครับ เอฟซีครับ สาวหน่อยอยู่กับข้าวเม่าครับผม สาวหน่อยเพิ่นตั้งช่องใหม่เด้ เอฟซี ตั้งชื่อช่องว่าข้าวเม่าหมาไทบ้านเขาว่า เฮ้อ ก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่ง ฝากแยงเด้อ เอฟซีเด้อ ช่องของสาวหน่อยเพิ่น นี่แหละครับ ข้าวเม่าก็มากรีดยางนำ เอฟซี หมากำลังได้ 4 เดือนครับ ดื้อคัก โดดขึ้นหน้ารถไวโลดละ เบิ่ง เอฟซีเอ้ย หมอก อุ้ย บรรยากาศ เอฟซี อันนี้ในป่ายางนี่ครับผม นี่ครับ บ่าวหมูกรีด นี่ครับ ย่อยป๊อกป๊อกป๊อกจังซี่แหละ เอฟซีเอ้ย ยาง ถือว่ามื้อนี้น่าจะออกดีนะครับผม อากาศเขาเย็นครับผม แล้วก็นิ่ง บ่มีลมครับ ฝนตกมาสองมื้อ เอฟซีเอ้ย ตกวันที่เท่าใดเนาะ วันที่ 11 วันที่ 12 นี่วันที่ 13 เอฟซีครับ ฝนหายหมอกมาครับ โอ้ย สุดยอดอีหลี อากาศก็เย็นกำลังดีครับผม บ่ถึงขั้นหนาวครับ เป็นเย็นนำหมอก เย็นจ้อยๆ ไปไสล่ะ สาวน้อย ไปแล้ว เอฟซีเฮ้ย สาวน้อยกับข้าวเม่าครับ จักไปไส มันแนมบ่เห็นนี่ เอฟซี ระยะ 50 เมตร 60 เมตรนี่แนมบ่เห็นเลยครับผม หมอกแบบเข้มแฮงครับ ได้ยินเสียงสาวน้อยบ่ครับ พุ้น พุ้น ได้ยินแต่เสียงครับ เอฟซี คนบ่ทันได้พ้อกันอยู่ ในกล้องแนมเห็นบ่ เอฟซี เห็นลางๆ สาวน้อยกำลังย่างมาครับนั่น เห็นลางๆ ครับนั่น นี่อยู่มุมนี่ เอฟซี นี่ นี่ดำๆ นี่ครับนี่ เพิ่นก็ถ่ายคลิป เอฟซี ถ่ายคลิปไอ้ข้าวเม่าครับ สาวน้อย อุ้ย เอฟซีเอ้ย นี่ว่าเบิ่งมุมนี่ อู้ งาม สะออน เอฟซีเอ้ย คันผู้ใดมาเห็นตอนนี้เนาะ คันได้มาพ้อมาเห็น เอฟซี โอ้ย ว่าแม่นอยู่เทิงภูเขา อยู่เทิงหมอก ไอ้อยู่เทิงภูเขา อยู่เทิงไอ้ดอย เอฟซี แบบกางเต็นท์นะครับ แล้วก็นอนนะ เอฟซี เบิ่งนี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ๆ ครับนี่ เป็นดำๆ เห็นบ่ครับนั่น ห่างจากบ่าวหมูประมาณ 100 เมตรครับนี่ ต้นไม้ต้นนี้ เอฟซี เบิ่ง แทบสิแนมบ่เห็นครับ เห็นบ่ครับ แนวต้นกล้วยไปหาต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นยาง เห็นบ่ครับ แนวต้นกล้วย มันปกคลุมขนาดเลย อุ้ย สุดยอดอีหลี มาแม่ ไปไสล่ะ หนึ่งคนกับหนึ่งโตน่ะ เข้ามา เร็วๆ บ่มาสตาร์ทรถไปก่อนเด้อ ต้องสตาร์ทรถ FC ครับ เขม่ามันฟ้าวแล่นขนาดเลย คันได้ยินเสียงรถ หมายังมักรถคักแน่เด้ ไปไสกะขอให้ได้โดดขึ้นหน้ารถครับนี่ นี่ นั่งหม่องจั่งซี้ FC จะก็อยู่ ไปซื้อแนวกินกะโดดขึ้น ไปเติมน้ำมันกะไป บ่ได้เหยาะ ใครแน่คนจับไว้ครับ พุ้น สาวน้อยกำลังย่างมา เอิ้นเมาหมาเมาหมาเมาอยู่พุ้น เอ้ย กลับบ้านไหม ไอ้เมา จะเป็นหมาป่าหมาดงเหรอ มาแล้ว FC มาแล้วครับ ได้ยินเสียงรถ ทำท่าแล่นหนีก่อนนะ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เร็ว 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 กลับบ้านวะ เป็นหมาดงดิ ไอ้ตัวที่มาเก็บเห็ดนำตัวขาวๆนั่นหายครับผม จักหายสาบสูญไปแบบใดบุนี่ ตายจั่งใดก็บ่รู้ครับผม นี่เอามาเลี้ยงใหม่ครับ หมา 4 เดือนแล้วไปครับ หมา 4 เดือน ช่องของสาวน้อยเพิ่น ข้าวเม่า
นั่นแหละ
โอ้ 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 เบียดขึ้น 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 โอ้ ย่านบ่ได้ขึ้น เขาบ่ทันได้เก็บอุปกรณ์อยู่อะ มีดเขาบ่ทันเก็บ
มีดบ่ได้เอามา
นั่นดี โอ้ย เอา FC ครับ ขอสต็อปคลิปให้จักหน่อยครับ เอาครับ FC ครับ ตอนนี้สาวน้อยเป็นมือกล้องให้เด้อครับ บ่าวหมูสิเป็นคนขับรถ สิเดินทางครับ
มา มา
ออกจากป่ายางครับ กลับบ้าน ขึ้นรถ มา เร็ว สิปล่อยให้แล่นซะบ่ ดื้อนี่
มาเร็ว มา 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 มา
เร็ว ขึ้น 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 มา เร็ว ขึ้น เออ นี่ใส่ได้ไหม เขาจะกลับบ้านเราไปเห็นเป็นทางแนมเห็นบ่อน เบิ่ง FC ไฟมอไซค์ครับ อยู่ไกลพุ่นครับ แนมกันแท้สิบ่เห็น น่าจะแม่นพญาท่านเด้อเลี้ยวหั่น ไป
พญาท่านมองมัน
แม่เราสิมายามอันนี้เราตีเราใส่กุ้งไว้
ตาลสามมันแม่ว่าสิเสียบมันนี่ก็ได้ไป
พ่อเฒ่า FC เอ้ย เพิ่นใส่กุ้งไว้ครับ เพิ่นมายาม
โอ้ย ป่ายาง
โอ้ย เบิ่งหมอก FC เอ้ย ป่ายางแนมบ่เห็นแล้วครับ
โอ้ ทะเลหมอก
อันนี้ก็อีกป่าหนึ่งเด้ FC แนมเห็นมั่วๆอยู่นี่ กรีดแล้วเรียบร้อยครับ
ทะเลหมอก ผู้ใดอยู่บ้านก็สิเห็นคือกัน แต่ว่าอยู่นาก็สิ
เด้ เนี่ยท่าน ไป
ทะเลหมอก โอ้ ทะเลหมอก
โดด อุ้ย ผมว่านี่โดดเลยวะ
ไป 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 ไป
ไป ไปกับยายท่านเลย เห็นยายท่านครับ FC พุ่น โอ้ย โด่งๆไปแล้ว มึงเมาครับผม
มึงอันนี้เนาะ
หมาไทยบ้าน โอ้ย แนวเห็น
งามคักงามแน่
FC สิเว้าโพดหรือสิเว้าบ่โพด ฟังเอาเด้อครับ ออกมากับสาวน้อยตอนตี 3 ครับ ขนตาบ่าวหมูเปียก FC บ่ได้เว้าเล่นครับ เปียกมือเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มเปียกแล้วครับนี่ หมอกมันลงจัดโพด โอ้ ขับรถนี่อันตรายนะครับ ระยะ 100 เมตร150 เมตรนี่แทบแนมบ่เห็นนะครับ
ถ่ายวิวให้เบิ่ง <chuckles>
สุดยอดเลยครับ นี่คือภาพบรรยากาศเส้นทางเมือบ้าน
ป่ามัน แนมลางๆ
ป่ามัน FC ป่ามันป่าอ้อย ปลูกมันครับนี่ปลูกมันกับสาวหน่อย ครับไอ้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า แต่ว่าแนมบ่เห็นดอกแนมเห็นบ่พ้องล่างนี่ กำลังขึ้นกำลังงามครับโอ้ยนี่แม่ทางข้างหน้าเฮาสิไปนี่แม่ เบิ่ง FC ครับนี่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 เบิ่งไว้นี่ หม่องบ่าวหมูกับสาวหน่อยสิผ่านไปครับนี่โอ้ยจังได๋ครับเนี่ยเด้อ โอ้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  อันนี้คือตีนดงนะครับผมตีนดงป่ายางติดตีนดงครับป่าสงวน
หม้องนี้ บ่เห็นป่ายางเลยมึง หม้องนี้มันเป็นหนองมันเย็น
ตำบลหัวฝายครับ ตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์วันที่13 มกราคม 2566ว่าซั่น
ตากยางไปขายก็แดดก็บ่มี
เก็บภาพบรรยากาศให้ FC เบิ่ง
แต่ต
อีหลีเด้สาวหน่อยเบิ่งขนตาข่อยเปียก
อนนี้หน้าเปียก
นี่เบิ่งขนตาข่อยเปียกยังวะเนาะ
<chuckles>
โอ้เงือดไหล
มึงนะ
FC เอ้ยขนตาเปียกครับบ่ได้เว้าเล่นโอ
มึงมัน
้ นี่นี่เพิ่นปลูกถึงฝนพอดี
มึงกำลังเกิดกำลังแห้ง มันได้น้ำ
ฝน ต้องหันแห้งครับ FC เพิ่นปลูกแห้งๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฝนตกมาครับ2 มื้อสิได้มันสิได้งามของเพิ่นอยู่นี่
บรรยากาศบ้านนอกเฮาเป็นตา
เบิ่งเอาโลด FC เสียงโป๊กโป๊กโป๊กบ่แม่นหยังเด้เสียงเงินน้ำหมอกครับยามมื้อคืนครับย่อยใส่สังกะสีเบิ่งทางไป
ด้านทาง
นี่อ้อยครับผมปลาอ้อยเพิ่นตัดเรียบร้อยใส่รถครับนี่ตัดจะเบิ่งหมอก FC พื้นที่ว่าแม่นน้อยๆนะครับกว้างแปลนเติดไปเลยนี่ เนี่ยไปฮอดเฮียนฮอดบ้านมาเลยครับแต่ว่าหมอกลงครับ โคตรหมอก
ทางป่ายางทางนี้
โอ้ยอยากให้ FC เห็นขนตาบ่าวหมูเด้ตอนนี้มันเปียก เปียกครับเปียกแน่
โอ้ยบางนี่ขาวคักมึงแนมบ่เห็นหยังเลย <laughs>
เอ้ยบ่ต้องไปเบิ่งไกลเด้อ FC เด้อ
ทะเลหมอกทะเลหมอก <chuckles>
ทะเลหมอก แต่ว่าสิมีได้จักมื้อบ่นี่กำลังเห็นมื้อนี้แหละครับ13 มกราคมนี่ล่ะ
งามหลาย
โอ้ยสุดยอดแฮง เบิ่งโลดทางบ่าวหมูกับสาวหน่อยสิไปครับนี่ เนี่ยเห็นอยู่ระยะ100 เมตร100 เมตรถึง120 เมตรครับตอนนี้ นอกนั้นเป็น คือควันไฟนี่ล่ะ FC แต่ว่าคือหมอกครับมืดตึ๊บไปเลยนี่ในทาง
อันอยู่ในกล้องก็สิแนมเป็นเห็นแบบชัดแต่ว่าถ้าแนมภาพจริงนี่ หมอกนี่คลุมไปเบิดเลย แนมบ่เห็นทาง
โอ้
หน้าเปียกน่ะ <laughs>
เบิ่งให้ FC เพิ่นเบิ่งขนตาบ่าวหมูคักเบิ่งหั่นบ่เชื่อ เบิ่ง FC ขนตา เปียกครับนี่ เปียกหยิงหยองอยู่โอ้ยตาย
<laughs>
จังได๋ลงคักลงแน่แท้ หมอกแม่โอ้ยเนาะ
เขาเมามา
ฮะ แล่นตามมาบ่
เมาเมา เขาเมาเขาเมาหมามาโอ
เอ้ยไปกับพญาท่าน
้
เมื่อกี้กระตือกเอ้ยขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
เร็ว โอ้โหเมื่อยเมื่อย
<laughs>
โดดดงโดดไปกับพญาท่านอย่างดี บ่ได้พญาท่านก็สิกังวลดิบัดนี้ว่ามึงหายไปไสบัดนี้
เออ
โอ้ยขี่กระตือกเอ้ยลงหนองก็มีน้ำที่เนาะน้ำแห้งเบิด
เพิ่นบ่ค่อยสนิท เพิ่นติดเราแล้ว
หมาสาวหน่อย FC เอ้ยนี่ละข้าวเมาหมาไทยบ้าน YouTube ช่องสาวหน่อยฝากไว้น้ำใน FC เบิ่งของสาวหน่อยไปน้ำแน่ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอ้ยมึงเนาะ เกือบสิบ่แนมมึงหมาติ
อืม
ดีนะหมอก
ได้ยินเสียงกระดิ่ง
ติ
ติ๊งลิงติ๊งลิงเอ้าหันไปเอ้าเห็นตะแลนตะแลดตะแลดมา <laughs>
ดีนะหมอก ลงหนาครับรถบ่เร็ว สาวหน่อยถ่ายคลิปอยู่มึงอะ
โอ้ มึงทะเลหมอกต้นยางยางภาคอีสานก็งามเด้อภาคใต้ก็งามแต่ว่าอีสานก็จั่งซี้ล่ะ FC
ดีแห้งปีนี้
เนี่ยนี่ต้นอัน
ปีผ่านมา
ไอ้
โอ้ยขี่ผ่านห่มยาง
โกโก้ คนปลูกโกโก้
น้ำหมอก
มีทุกอย่างมีทั้ง โกโก้มีทุเรียนปลูกได้
ได้สิเกิดบ่เท่านั้นล่ะ
ทั้งอ้อย ทั้งมัน
เรียนว่าหมูได้จักเดือนแล้ววะได้6 เดือน7 เดือนแล้ว6 เดือนแล้ว6 เดือน7 เดือนแล้ว โอ้ยเนาะหมอก เว้าบ่ได้เว้าโพด FC มันสิฮอดเฮียนบ่เด้อครับนี่หมอกจนฮอดบ้านแล้วไป ดีบ่ดีในหมู่บ้านก็หมอกจังซี่ล่ะผมว่า
มัน อยู่ในบ้านก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
ผมว่าเด้
มื้อนี้หมอกลง
ตายตาย
ภาคเหนือภาคเหนือเรามาเที่ยวภาคเหนือ
แอวเหนือลำปางเจ้า
ถ่ายรูปบ่จอดกางแขนบ่ <laughs> โอ้มัน สิ หมอก หนองนี่สิเป็นไอคักกว่าหม้องอื่น แต่หม้องนี้ก็บ่แม่นหนองแต่ก็ไอหลายเดะเนาะ
กิโลไง
ต้นไม้นี่เห็นพอมัวๆ FC
เบิ่งรถไถเพิ่นว่าน่ะไถอยู่ไกลไสนั่นเนี่ย
โอ้เย็นสดชื่น มันก็เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะ
คิดเบิ่งว่า แดด บ่เห็นเมฆบ่เห็นน่ะเนี่ยเมฆไอ้แบบว่าแดดบ่เห็นน่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นบ่เห็นน่ะ FC เบิ่งเอานี่ครับนี่เป็นแปลนนี่บ่มีแนวบังเลยครับนี่แต่ว่าดวงอาทิตย์บ่เห็นครับนี่
นี่มันทางหลวง
ได้ยินแต่เสียงนกเสียงหยังฮ้องกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กอยู่ โอ้ เกิดหลายแต่ว่า ลงคักลงแน่จนขนตาเปียกนี่นะเงือแท้ เกิดมากำลังเห็นนี่ล่ะ FC 39 40 ปี
สองข้างทาง
โอ้ย
ปีนี้เราเพิ่งเห็นเดะแต่ปีที่แล้วมันบ่มี
ปีที่แล้วมันบ่เป็นแบบนี้มันบ่แบบทั่วพื้นที่แหม
มีนิดหน่อย มันบ่คุ้ม
เขาก็เห็นแต่อยู่หม้องป่ายางเขาแม่นบ่ล่ะทางป่ายาง อันนี้มันทั่วเลย ยิ่งกว่าแบบยืนบนภูเขามองลงมาทะเลหมอกจั่งซี้ยิ่งกว่าขนาดนั้นน่ะ
ก็หน้าหนาว
แต่ว่าตอนนี้เราลุยอยู่ในหมอกอยู่ตอนนี้เราบ่ได้แนมเบิ่งแบบ
เอา ซ้อมไว้ซ้อมไว้ทะเลหมอกภาคอีสาน <laughs>
คนหัวฝาย FC ย้ำอีกเทื่อครับคนหัวฝายอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ย่างมา เห็นหมาดิเห็นหมาเขานั่งอยู่ในของปลูกไว้ดิ
เออ อันนี้เขาสิเข้าถนนกลางหมู่บ้านละ นี่เพิ่นตัดอ้อยเอารถตัด รถตัดอ้อยช่วงนี้ลงบ่ได้ FC มันล่ม
ฝนพรำมา2 มื้อ 3 มื้อ
นี่อันนี้ไปทางหมู่บ้านแล้ว
ตัวนี้เป็นทางแล่นเข้าไป
มึงบ่เห็นเลย อืม
ถ
ขี่รถก็
นนลาดยางครับถนนดำแล้วก็สิตัดเข้า ทางหมู่บ้าน FC
ขี่รถลำบากเดะนี่
บ้านโคกสว่างครับ
ต้อง ขี่ช้าๆ
โคกสว่าง เบิ่งดิ FC หมอกหนาตึ๊บแนมบ่เห็นบ้านเลยครับนี่ปกตินี่แนมเห็นเบิดเลยครับว่าบ้านอยู่แถวใดกี่ไหนอันนี้มันแนมไปบ่เห็นครับนี่เอา
ธรรมชาติ
ว่าหมูสิข้ามถนนจังได๋อ๋อ ประเด็นคือสิข้ามถนนนี่ล่ะบัดนี้
เอาเราก็ช้าๆแหล้วเนาะ
แนมบ่เห็นรถเด้นี่ระยะ ก็สิเห็นกันอยู่ช่วง100 เมตรฝั่งซ้ายฝั่งขวา
โอ้ยหม้องนี้หม้องมันเป็นมันมีน้ำเนาะหม้องนี้มัน
นี่นะ
ไอคัก อืม
ขุดเบิ่งทางเข้าบ้านป้ายหยุด ทางเข้าหมู่บ้าน เบิ่ง FC เอ้ยรถไถนามากับรถเก๋งมาครับ
รถกระบะ
ตามหลัง
รถเก๋งรถกระบะ
รถเก๋ง
มึงนักเรียน <chuckles> โอ้ ทางนั้นเด้อ
โอ้ยนี่เห็นบ่นี่แนมแทบบ่เห็นนี่รถเครื่องนี้มาถึงกันแล้ว อันตรายอีหลีหมอกหนา โอ้ยเบิ่งหมด FC ทางเข้าบ้านเห็นบ่ครับมอไซค์
ทางเข้าบ้าน
เห็นไฟมอไซค์แวบๆบ่ ห่างบ่ฮอด150 เมตรเด้อนี่
อันอย่าว่าแต่อยู่ดงอยู่บ้านก็เป็น
รถกระบะ ไฟสองตามา
โอ้โฮสองข้างทาง
โทษบักแตงว่า FC หมอกครับลง แน่บ่เห็นหมู่บ้าน FC หมู่บ้านอยู่ข้างหน้าครับนี่ห่างบ่ฮอด150ครับ เฮียนหลังแรกครับเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ โอ้ย
อันนี้ทางเข้าบ้าน
ยอดแฮงเด้อหมอกมื้อนี้ หมอกโคตรหมอก เลี้ยวเข้าบ้านแล้วครับ
มึงข้างหลังบ้านเนี่ย เออ ฮอดแล้ว
เอาให้เอฟซีเขาเบิ่งว่าหมูเป็นจั่งใดสภาพ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เกาะเต็มครับนี่ เกาะในตาในหยัง เดี๋ยวให้เบิ่งสาวหน่อย สาวหน่อยก็บ่ต่างกันครับ เบิ่งขนคิ้วสาวหน่อยเอฟซี นี่เห็นบ่นี่ ว่าแม่นน้ำแข็งเกาะครับนี่ ขี่มาบ่ไกลเด้ครับนี่ ขี่มาจากดง
อันนี้ฝนตก
เบิ่งนี่ โอ้โห จักสิว่าจั่งใด เนี่ย
เออ เปียก
โอ้ เอา เอฟซีครับ สำหรับทะเลหมอก กรีดโยกกรีดยางครับ พาขี่รถกลับมาบ้านเรียบร้อย ไผเบิ่งแล้วถืกอกถืกใจจั่งใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสาน เพื่อเราอกกำลังใจให้บ่าวหมูสาวหน่อยเด้อ เอฟซีเด้อ สุดท้ายท้ายสุดครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม